สวัสดีครับ ผมซีนะครับจากบริษัท International Connect Trade นะฮะหรือว่า INKMAN ทางเราเป็นผู้จัดจำหน่ายและก็เป็นผู้ผลิตนะครับสินค้าที่เราเรียกว่า ไอซิ่งชีท นะครับหรือว่า โฟโต้เค้ก นั่นเอง เราจะผลิตแผ่นรูปทานได้นะครับเพื่อที่จะเอาไปตกแต่งบนหน้าเค้กหรือในวงการเราเรียกว่า โฟโต้เค้ก ทำให้ร้านเค้กเนี่ยสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ โดยการเอารูปที่มีความหมาย ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ หรือความทรงจำหรือรูปคนสำคัญของเขานะครับ เอามาใส่ไว้ที่หน้าเค้กแล้วก็สามารถที่จะทานได้ถูกสุขลักษณะแล้วก็มีอย.ด้วยนะครับผม สิ่งหนึ่งก็คือว่าเรา supply ของพวกนี้ให้กับทางโรงแรม ร้านเค้กร้านเบเกอรี่ แล้วก็ เอส เอ็ม อี นะครับทำให้มีเค้กอ่าที่จะมีรูปถ่าย ไม่ว่าจะเป็นรูปการ์ตูน โลโก้บริษัท หรือว่าอีเวนต์ต่างๆ ได้เลย แล้วคุณสามารถที่จะทานได้ทั้งเค้กเลยนะครับ เพราะว่าแผ่นที่เป็นรูปนี้นะฮะจะผลิตจากแผ่นน้ำตาลนะครับ แล้วก็แป้งวัตถุดิบประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ใช้ในประเทศไทยหมดเลยนะฮะ และนี่ก็คือผลงานที่ทางบริษัทเรากับ Innovative House แล้วก็ วช นะครับ ได้ร่วม ทำด้วยกัน แล้วก็ร่วมสนับสนุนใช้เวลาเกือบ แปด ปีเลยนะครับ อันนี้กว่าจะ สำเร็จเป็นรูป Product เป็นสินค้าลักษณะนี้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งแล้วก็คือผู้ประกอบการคนไทยเนี่ยได้ประโยชน์แน่นอนนะครับ ถ้าเขาทำเรื่องเบเกอรี่ทำร้านกาแฟทำโรงแรมทำร้านอาหารทำงานอีเวนต์อยู่นะครับ การที่ได้โฟโต้เค้กไปเนี่ยหรือรูปที่ทานได้เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับพวกเขาด้วย จากที่เคยขายเค้กได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อก้อน เมื่อทำรูปเค้กรูปถ่ายใส่การ์ตูนที่ลูกเขาชอบไป หรือวันที่มีความหมายไป มันก็ทำให้เค้กก้อนนั้นสามารถที่จะมีมูลค่าเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยห้าสิบ บาทได้ง่ายๆเลยครับผม ตัวกระดาษนี้จะเป็นสิ่งที่ทำจากแป้งนะครับ เป็นแป้ง สาลีนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมของน้ำตาลอยู่ในนั้นด้วย โรงงานของเรานะครับก็ มีมาตรฐานแล้วก็อยู่ที่จังหวัดพะเยานะครับ ผลิตที่เมืองไทยเลยนะครับ เพื่อลดการนำเข้าแล้วก็ใช้วัตถุดิบในประเทศนะครับ ส่วนสีที่คุณเห็นเนี่ยมันเหมือนเป็นสีผสมอาหารนะครับ แต่เราใช้เครื่องพิมพ์อ่า เราจะใช้เครื่องพิมพ์ดิจิตอลเนี่ยแหละครับ ปริ้น ด้วยสีผสมอาหารออกมา ใส่แผ่นน้ำตาล นะครับ แล้วก็สามารถตัดแต่งแล้วก็เอามาวางไว้บน หน้าเค้กเบเกอรี่ได้เลย
สีนี่มีจำหน่ายแยกไหมหรือว่า
สีเราจำหน่ายแยกด้วยครับผม ก็มันจะมีเป็นชุดเลยครับ ชุดสำหรับเริ่มต้นอ่าก็ ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเลือกเซตที่เหมาะสม เรามีเครื่องพิมพ์บนเครื่องดื่มด้วย นะครับ อ่าพิมพ์บนช็อกโกแลต พิมพ์บนเวเฟอร์ พิมพ์บนเค้กอ่านะครับ แล้ว
แล้วเอ่อตัวเค้กเค้กไฟลุกเนี่ยครับ
ครับ
มันยังไงฮะ
อ่าเค้กบนไฟลุกนะฮะมันจะมีอีกส่วนประกอบหนึ่งเราเรียกว่าแผ่นเวเฟอร์นะครับหรือว่าแผ่นตัวนี้แผ่นเวเฟอร์เนี่ยจะทำจากข้าวเหมือนคล้ายๆข้าวเกรียบอะครับนะครับแต่ว่าเราเอาเวเฟอร์เนี้ยวางไว้บนหน้าเค้กแล้วก็จุดไฟนะครับเราก็จะเหมือนกับลักษณะที่ว่าแผ่นเวเฟอร์เนี่ยมันก็จะลามไฟไปทำให้เราเห็นสิ่งที่อยู่ข้างในหรือว่าโลโก้
นะครับขออนุญาตนะครับเรียนเชิญนะ ครับท่านผู้ประกอบการ
ไอซิ่งชีทตัวนี้ ครับผม
คือเวเฟอร์จุดไฟติดไฟได้
แขกผู้เกียรติทุกท่านครับรวมถึงสื่อมวลชนนะครับ
ติดไฟได้
แล้วก็รับประทานรับประทานได้ปกติ
เดินมาพร้อมด้านหน้าบริ
รับรับประทานได้ปกติเลยใช่ครับผม
รันเวย์เวทีได้เลยนะครับ อีกสักครู่เดียวครับเดี๋ยวเราจะเริ่ม
ใช่ซึ่งเราจำหน่ายทั้ง icing sheet
ต้นขึ้นนะครับสำหรับ
ตัวนี้และ wafer sheet ตัวนี้ด้วย
งานประชาสัมพันธ์ผลงานวิจัย
อ๋อ
และนวัตกรรมของผลิตภัณฑ์
ครับ
พวกนี้คือพร้อมจำหน่ายหมดแล้ว
อาหารนะครับหรือว่า
ถูกต้อง
ทั้ง
Green and
ใช่ครับ
ตัวที่เป็นกระดาษทาน
Sustainability Innovation Food Product นะครับผมก็
ได้ หมึก ที่เป็นสีที่ทานได้
ใช่
เรียนเชิญทุกท่านครับพร้อม
ถูกต้องครับ
คือร้านร้านทั่วไปที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยก็สามารถซื้อไปใช้ได้
กันที่บริเวณ ด้านหน้าเวทีนะครับอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะ
ใช่ซื้อไปใช้ได้เลยครับใช่เรามีเครื่องปริ้นอ่าช็อกโกแลต
เริ่มต้นงานประจำวันนี้กันแล้วนะครับเรียนเชิญครับ
สามมิติเรามีเครื่องปริ้นเค้ก อะไรก็แล้วแต่ด้วยนะครับผม ถ้าเป็นเรื่องการพิมพ์บนอาหารนะครับก็ติดต่อที่เราได้เลยครับ Photo Cake Thailand นะครับผม ถ้าสนใจสินค้าของเรานะครับสามารถติดต่อได้ที่ บริษัทของเราเลยครับ Photo Cake Thailand เข้าเว็บไซต์ก็ได้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท โฟโต้เค้กไทยแลนด์ ดอท คอม นะฮะหรือว่า ไลน์ นะครับจะเป็น at sign photocake ครับง่ายๆเลยครับผม
อันนี้นี่คือทำมาเป็นตัวอย่างหรือว่า
อันนี้ทำเป็นตัวอย่างครับผม
ให้ดูอีกรอบ
ข้างล่างมันก็จะเป็นเค้กปกติ
นี่
ใช่ค่ะเป็นคัพเค้กค่ะ
ตรงล่างเป็นคัพเค้กปกติใช่ครับ
ข้างบนตัวจะเป็นตัวไอซิ่งชีท
อันนี้มันคือใช้ไอ้ตัว ตัวพิมพ์ออกมาใช่ปะ
ใช่ใช่ครับอันนี้ก็เนี่ยในแผ่นน้ำตาลอยู่
อ๋อ
บนคัพเค้กอีกทีหนึ่ง
แล้วถ้าเกิดสมมติอ่าเค้กอย่างเงี้ยไปไปแช่ตู้เย็นมันจะทำให้อร่อยขึ้นหรือหรือว่าปกติหรือว่ายังไงฮะ
ได้ มาแผ่น แผ่นนะมันจะนุ่มขึ้นถ้าเกิดมันโดนตู้เย็นมันโดนความชื้นในตู้เย็นครับผม
อ๋อ
มันจะกลืนไปเนื้อเดียวกับตัว
ครับ
butter อะค่ะ
อืม
มันมีไอ้ ไอ้ถุงที่ เลยครับ
อ่าเนี่ยครับปุ๊บหลังจากที่อ่ามันก็จะเป็น
อันนี้มันยังไม่แบบปั๊มนะคะ
อ๋อไอ้นี่
ใช่เค้กมัน
อ๋อ
คือกระดาษใช่ไหมฮะ
จะนุ่ม
อันนี้
เป็น
กระดาษที่ว่าใช่ไหม
คือ อ่าแผ่น ไอซิ่งชีท เนี่ยแหละครับ
อ๋อ
ลอก
ใช่
โอเคก็จะมันเหมือนกระดาษเลยเนาะ
ใช่ครับแต่มันจะกินได้ทั้งอันเลย
แต่คือทานได้ใช่ใช่ เอ่อ
อ่าเรากดให้ดูเลยครับ
ลองลองกดหน่อยครับ
ปุ๊บอ๋อโอเค
อ๋อ
เพราะว่าช้อนเนี่ยมันจะเหมือนกับอ่าเรียกว่าไงอะ
นะคะ
ช้อนตัวนี้มันอาจจะรับน้ำหนักนิดนึงแล้วหน้าเค้กมันนุ่มครับผม
อ่า อ๋อโอเคเข้าใจแล้วแล้วก็คือตักทานเข้าไปได้เลย
อ่าครับ ใช่ใช่ครับ อย่างนี้ได้เลยอ่ะทานให้ดูหน่อยครับผมนี่
เดี๋ยวนะ
<laughs> พรีเซนเตอร์ครับพรีเซนเตอร์
ทานทานเลยครับ
ทานได้เลยนะคะ
ทานได้เลยครับ
ได้ ครับ
นี่
เราเราทานเลยครับ
อื้อหือ
คือมันก็ละลายเข้าไปเลยเนาะใช่ไหมไอ้ตัวตัวกระดาษเลยมันต้องเคี้ยวอะไรมันมันละลายไป
ครับ
เอ่อ
เลยถ้าเราไม่เคี้ยว
ต้องเคี้ยวเพราะว่าเหมือนเพราะว่ามันเป็นน้ำตาลนะคะเป็นไอซิ่งเป็นแป้งผสม
อ๋อ
ครับ
น้ำตาล
อ๋อเคี้ยวมันจะละลาย
ก็จะมีรสชาติหวานแล้วก็หอม
หวานหวาน อ๋อ
อร่อยค่ะ
เออไม่เคยเห็นนะ
อื้อหือ
โอเค อ่า ครับ
โอเค